กงฉีฟ้าฉายต้าจีต้าลี่ไอซ์ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
恭喜发财大喜大利ขอให้ร่ำรวยโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับ
祝大家新年快乐，阖家幸福 สุขสันต์วันปีใหม่ ครอบครัวมีความสุขนะครับ
恭喜发财大吉大利 ขอให้ร่ำรวยแล้วก็โชคดีกันทุกคนในวันปีใหม่นี้เลยนะครับ
祝大家新年快乐阖家幸福สุขสันต์วันปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขทั้งกายและใจเลยนะครับ
祝大家新春快乐，福寿双全 สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีอายุที่ยืนยาวนะครับ
祝大家新年快乐阖家幸福พลก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับ มีช่วงเวลาที่ดีๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆในวันขึ้นปีใหม่ปีนี้นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
恭喜发财大喜大利ขอให้ร่ำรวยโชคดีนะครับตรุษจีนปีนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับ
กองสี่ฟ้าฉาย ต้าจีต้าลี่ ขอให้ร่ำรวยโชคดี ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันตรุษจีน
祝大家新年快乐，阖家幸福 สุขสันต์วันปีใหม่ ครอบครัวมีความสุขนะครับ
恭喜发财大吉大利 ขอให้ร่ำรวยแล้วก็โชคดีกันทุกคนในวันปีใหม่นี้เลยนะครับ
祝大家新春快乐，福寿双全 สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีอายุที่ยืนยาวนะครับ
祝大家新年快乐，阖家幸福 สุขสันต์วันปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขทั้งกายและใจเลยนะครับ
祝大家身体健康，财源广进 ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
gong xi fa cai 大吉大利 ปี 2564 นี้ไอซ์ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
祝大家新春快乐，福寿双全 ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนและอายุยืนยาวนะครับ
祝大家万事如意，心想事成 ขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับผมสวัสดีครับ